สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตลาดนัด Changsuek
ตลาดนัด Changsuek นะครับผมแน่นอนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณไอซ์นะฮะ
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะฮะเราก็จะคุยเรื่องบอลไปแล้วก็
ชิมอาหารไป
ชิมอาหารไปแล้วก็เชิญนักฟุตบอลไทยนะครับผมมาคุยกับเราด้วย
ครับ
วันนี้เป็นไงคุณไอซ์นักฟุตบอลที่เราจะมาคุย
ต้องบอกว่าโหเป็นทั้งดีกรีเนี่ยนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ครับ
และตอนนี้ก็กำลังลงเล่น อาจจะเป็นช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่าทีมเนี่ยกำลังฟอร์มแรงมากๆ
อืม
แล้วก็เป็นถึงกัปตันทีมด้วย
ครับคุณนี่ต้องบอกก่อนนะว่าคุณไอซ์เนี่ยเขาแบบว่าเป็นคนที่วิเคราะห์บอลได้แบบเด็ดมากๆจริงๆคุณเก่งจริงนี่ผมชมเลย
คุณก็พูดเกินไป ผมคุณอวยผมอ่ะ คุณอวยผมอีกแล้ว
เอาว่าคุณเก่งจริงไง
ก็ได้ก็ได้ไม่
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับนักฟุตบอลนะฮะที่คุณไอซ์จัดมาเขาคือ
ครับ พี่ก้องเกริกฤทธิ์ทวีกาญจน์นะครับนักฟุตบอลจากสโมสรชลบุรี
นะครับ
เอฟ ซี ครับ
ครับผมอ่ะสวัสดีครับพี่ก้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะมาถึงปกติที่เรื่องอาหารพี่ก้องเป็นคนชอบทานเมนูอะไรครับ
ผมชอบทานอาหารใต้ครับเพราะว่าผมเป็นคนใต้
อืม
แต่แต่พอมาอยู่ชลบุรีก็ส่วนมากก็อาหารทะเลแต่ผมก็ได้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 ทุกเกือบทุกเมนูแหละครับ
อ่ะแน่นอนนะครับตลาดนัด
ครับ
Changsuek ของเรานะครับต้องมีเมนูนะฮะสี่ร้านด้วยกันเริ่มที่ร้านแรกก่อนดีกว่าไหม
สี่ร้านวันนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูร้านแรกเลยดีกว่าว่าจะเป็นเมนูอะไร
ครับ ครับ อ่ะตอนนี้นะครับพี่ก้องครับเราอยู่กับเจ้าของร้านนะฮะชื่อคุณพีทนะครับผมชื่อร้านว่าพีทขนมเปี๊ยะนะครับสวัสดีครับคุณพีทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยกับคุณพีทนะครับคุณพีทครับทำไมถึงมาขายขนมเปี๊ยะครับคุณพีท
อ๋อจริงๆแล้วอะค่ะอันเนี้ยเป็นแบบเราทำกันในครอบครัวนะคะก็คือว่ามานั่งคิดสูตรกันช่วยกันคิดขึ้นมาค่ะแล้วก็ได้ออกมาเป็นขนมเปี๊ยะแล้วก็ใช้ชื่อแบรนด์ว่า Daddy Bake ด้วยค่ะจ้ะ
แล้วขายที่ไหนครับขายที่ไหนยังไงครับ
อ่า
อ๋ออันนี้นะคะก็คือว่าไม่มีหน้าร้านค่ะคือเราจะทำแบบที่บ้านเน้นแบบว่าขายอ่าเพจออนไลน์อะค่ะใช่ก็จะมีอ่าเพจของเรานะคะชื่อ Daddy Bake ขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มชลบุรีค่ะ
อ๋ออยู่ชลบุรีเหรอครับ
ชลบุรีด้วย
ใช่
อ๋อ
ชลบุรี
ค่ะ
ใกล้ใกล้กันเลยครับผมอยู่ชลบุรีเหมือนกันครับ
ด้วย
คือยังไงฮะคุณก้องคือต้องจะบอกว่าแลกเบอร์กันไหมอย่างเงี้ยฮะหรืออะไร
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอุดหนุนเองก็ได้ครับ
นี
ค่ะก็
่
อ่าถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ยโควิดอะไม่ไม่ไม่เจอกันอะไรเงี้ยก็สั่งออนไลน์ได้ค่ะมีบริการแบบจัดส่งทั่วประเทศค่ะ
ครับผม
ลองชิมหน่อยมีไส้อะไรบ้างกล่องหนึ่งมีไส้อะไรบ้างฮะ
จริงเหรอคะ ลองชิมอ่าเอาไส้ signature ก่อนเลยค่ะ อันนี้คือแบบคิดค้นสูตรกันเอง ลองผิดลองถูกกันเองนะคะ
ตักให้
จนมาเป็นไส้คัสตาร์ดไข่เค็มค่ะ
นี่
เดี๋ยวสั่งได้
นี่ดูฮะคุณ
ได้ครับ
นะคะ
ก้องคุณพีทนี่นะคุณไอล้างมือนะฮะ
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวผมจะครับ
ผมล้างมือมาก่อนนะ
ล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้วล้างมือแล้วนะไม่ดราม่านะฮะ
แต่ผมบอกเลยว่า ไส้มันทะลักมากอ่ะ
อย่าบอกนะฮะว่าคำเดียวเลย
คือ
ไส้แน่น
คำ <laughs> มาขนาดนี้
<laughs> เอาแล้ว
ส่งมาขนาดนี้
โอ้โหคำเดียวดีครับ
ผมจะบอกว่าไส้มันเต็มคำมากๆ
ครับแล้วความความความปกติเนี่ยคุณไอซ์เป็นคนชอบไข่เค็มอยู่แล้วถูกไหม
ผมชอบไข่เค็มใช่
อ่า
ไม่ค่อยหวานหมายถึงว่าไม่ค่อยหวานจนเกินไป
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ค่อยหวานจนเกินไป
เอาความจริง คุณเจ้าคุณเจ้าเวลาคุณคอมเมนต์
ค่ะ
แล้วก็คือไส้มันมัน
แล้วตัวตัวแป้งเป็นไงบ้างคะตัวแป้งตัวแป้งนุ่มไหมคะนุ่ม
นุ่มเลยฮะ นุ่มเลย
ไส้แรกที่คุณไอซ์ชิมไปเนี่ยก็เป็นอ่าไข่เค็มจะเป็นแบบคาดเหลืองถูกไหมฮะ
ค่ะคัสตาร์ดเมื่อกี้ชิมคัสตาร์ดไปที่เป็นไส้แบบไข่
ใช่
ถั่วถั่วหน่อย
เค็มล้วนนะคะใช่
ถั่วแล้วแบะโชว์กล้องเอาแล้วด้วย
เอาแล้ว
ใช่ใช่
ผมต้องแบะให้ดูผมขอทีนี้ครึ่งนึงพอนะไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้ ไม่ไหว
คุณแจ็คไม่ทานเหรอคะ
ไม่ไหวนะขอกินสักครึ่งนึงพอนะ
ไอ้แบบได้เฮียธรรมชาติมากเลยนี่
คุณแจ็คไม่ทานเหรอคะคุณแจ็ค
เฮียทำกูตื่นได้
ชิมนะฮะกล้องจับเลยนะฮะดูว่าความอร่อยเป็นยังไงนะ
เออ เอออย่างนี้ได้ เป็นไงฮะคุณคุณไอซ์
เค็มมาเค็มกำลังดีแล้วมันอบด้วยหวานแบบรอบๆใช่มีความครีเอทีฟอันนี้ผมให้เลยนะ
อบด้วยหวาน เออ
ที่เอาไข่เค็มมาบดละเอียดละเอียดอยู่ข้างใน
ขอบคุณมากค่ะขออนุญาตนะคะคุณคุณแจ็คไม่ชิมซะหน่อยเหรอคะ
เดี๋ยวจะชิมเลยเพราะว่าตอนนี้ปกติคือให้คุณไอซ์ก่อนเพราะว่าคอนเซปต์คือคุณไอซ์น่ะจะจะมีการแบบว่าชิมเพราะว่าคุณไอซ์น่ะจะเป็นสายหวาน
อ๋อเป็นเป็นคนวิเคราะห์อ๋อเป็นคนวิเคราะห์
ใช่สายหวานแต่เนี่ยจะเป็นแบบว่าสายสายแบบขาวนิดหนึ่งแต่ก็ต้องชิมให้คุณ คุณพีทดูนะฮะดู
อืม
ตอนนี้ผมนั่งกินน้ำลายอยู่ครับ
นะฮะ นี่นะฮะนี่นะฮะ โอ้โหคุณดู
ดูดิดูไส้เนี่ยเห็นไหม
โอ้โหโอ้โห
อันนี้คัสตาร์ดนะครับ
ขออนุญาตชิมคำเล็กนะฮะแล้วแล้วคุณพีทครับกล่องหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะ ค่ะกล่องหนึ่งนะคะถ้าจะเป็นเอ่อไส้คัสตาร์ดไข่เค็มอะค่ะ
อืม เฮ้ยอร่อยมาก
แน่นแน่นเลยอ่ะ
กล่องหนึ่งจะเอ่อร้อยห้าสิบบาทค่ะมีหกชิ้นนะคะ
ครับ
อืม
หรือถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแพ็คสี่ชิ้นก็หนึ่งร้อยบาทส่วนไส้ถั่วค่ะหกชิ้นหนึ่งร้อยค่ะสี่ชิ้นหกสิบห้าบาทเท่านั้น
พอได้ อืม นะนะฮะก็เดี๋ยวให้อ่าคุณพีทนะครับผมถ้าใครอยากจะชิมหรือสนใจนะครับคุณพีทฝากร้านเลยครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเอ่อ Daddy Bake ขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มชลบุรีค่ะเป็นขนมเปี๊ยะมีไส้คัสตาร์ดไข่เค็มกับถั่วทองไข่เค็มนะคะสนใจสั่งซื้อนะคะอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
Facebook ขนเอ่อ Daddy Bake ขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มชลบุรี ไลน์ แอดนะคะ at Daddy Bake ไอ จี Daddy Bake บางแสนค่ะหรือว่าจะแบบวิธีการแบบง่ายๆเลยกับการโทรนะคะศูนย์ เก้า แปด หก สาม หก แปด เก้า หก หกค่ะ
อ่ะก็ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับผมคุณพีทนะครับขนมเปี๊ยะนะครับขอบคุณพี่พีทมากๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เอาละครับผมร้านที่สองนะฮะชื่อร้านว่า Bubble in the Forest นะฮะเจ้าของร้านชื่อคุณเคสครับพี่ก้องคุณไอซ์ครับสวัสดีครับคุณเคสครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านอาหารเป็นสไตล์ไหนครับพี่เคส
เป็นร้านออกแนวคาเฟ่ outdoor ค่ะ จะคล้ายๆกับเราอยู่ที่มาลดีฟเลย จะมีเป็นบ่อน้ำตรงกลาง แล้วก็มีเป็นซุ้มริมน้ำต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ให้บรรยากาศเหมือนเราไปเที่ยวทะเล
พี่ก้องชอบไหมพี่อาหารสไตล์นี้พี่ก้อง
ชอบครับชอบครับดูบรรยากาศดีด้วยน่าจะต้องไปลองดูสักครั้งนะครับถ้าเกิด
อืม
ไปแข่งบอลหรือผ่านไปแถวนั้นก็น่าอาจจะแวะไปครับผม
ได้
อ่าพี่พี่เคสครับร้านอาหาร Bubble in the Forest เนี่ยอ่าวันนี้เมนูแนะนำมีอะไรบ้างครับ
วันนี้นะคะจะมีเมนูแนะนำทั้งหมดสามเมนูนะคะเมนูแรกนะคะจะเป็นเมนูออกแนวเอ่อฝรั่งฝรั่งนิดนึงจะเป็นซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวค่ะ
อันนี้เลย
โอ้
ใช่ซึ่งซอสเนี่ยเป็นสูตรลับของทางเราเราก็คือจะใช้ซอสเคี่ยวกันมาข้ามปีเลยทีเดียวเพื่อให้ซอสนี่อยู่เข้าเข้าไปอยู่ในหมูนะคะเวลากินก็
โอ้โห
โอ้
คือจะจุยซี่มากๆเลยอะค่ะ
ซี่โครงเนี่ยคือมันต้องนุ่มนะฮะแล้วก็แล้วก็มันรูดไปเหลือแต่กระดูกเลยนะฮะต้องดูว่า
อ่ะลูเดี๋ยวดู
อ่ะลองดู
รูดโชว์
อ๋อผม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 เนี่ย
คุณแจ็คนั่งรูดโชว์
อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ผมจัดให้ซี่โครงราคาเท่าไหร่ครับคุณเคส
ราคาซี่โครงจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ดูนะครับพี่ก้อง
พี่ก้องชอบกินไหมซี่โครงแบบนี้ฮะ
ยั่ว
ชอบครับอ๋อ
ๆอื ม
โอ้ย
เฮ้ยหายจริงอ่ะ
ผมจะมึงหิวอีกแล้ว
รูดปื๊ดรูดปื๊ด
เฮ้ยอร่อยจริงไอ้
ดูดิ
อันนั้นหิวหรืออร่อยคะพี่แจ๊ค
หิวด้วยครับอร่อยด้วยฮะ
<laughs> แล้วเนี่ยคือกัดนิดเดียวไปเลยอ่ะผมอยู่ใกล้ๆนี่ผมพยายามอธิบายเลยนะ
อีกเมนูนึงดีกว่านะครับด้านตรงกลางนี้เป็นทะเลใช่ไหมเป็นอะไรครับคุณเคส
ถัดไปนะคะจะเป็นเมนูเมี่ยงทะเลนะคะเราก็คือจะยกทะเลมาเสิร์ฟกันทั้งจานเลยค่ะมานั่งทานที่ร้านนะคะแล้วเราก็จะมีทะเลทั้งหมดเลยทั้งกุ้งหอยปูปลาสารพัดมีแซลมอนมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีหอยแครงต่างๆค่ะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่บอกว่า
อืม
เผ็ดสุดๆเลยค่ะ
อ่ะคุณลองเลยสายสายเมี่ยงนี่ฮะคุณสายเมี่ยงป่ะต้องคำใหญ่นะ
ครับ ไม่
นี่เมี่ยงนี้
อาหารทะเลนี่ พี่ก้องน่าจะได้กินบ่อย
เอาอะไรคุณเอาอะไรแซลมอนไหม
แซลมอน
อืมเอาไป
อ่าแล้วก็หอยหน่อยหอยหน่อย
หอยหน่อยนะ คุณดูนะกล้องซูมมานะฮะพี่นะ
เบานะฮะ
นี่คุณดูนะ พี่ก้องครับพี่เกสครับดูนะฮะนี่เพื่อนผมนี่คุณไอซ์
ครับผม ครับ
โอ้โห
ไป ก็กล้องเห็นให้กล้องเห็นด้วย เออนั่นนะ
อย่างแรก ที่ผมอยากพูดถึงก่อนเลย น้ำจิ้ม
เป็นไง
ยังเด็ด
ยังเด็ด
เด็ดมาก
อ้าวแสดงว่าชอบ
<laughs> ต้องกินต้องกินต้องกินกับอย่างอื่นด้วย
อ๋อ อ๋อเยอะกันด้วย
แต่น้ำจิ้มดีจริงๆครับคุณเคสแล้วก็
เออ
หอยยังสดอยู่เลย
หอยใช่ไหม
สดมากแล้วก็ตัวใหญ่จริงๆ
อ่ายังไม่พอนะครับมีด้านเป็นของทอด
เป็นอะไรครับคุณเคสเมนูนี้
ต่อไปนะคะเมนูนี้นะคะออกมาหลายรายการเลยปูนิ่มหมี่กรอบซอสมะขามค่ะ
โอ้โหนี่ของโปรดเลยอันนี้ของโปรดเลย
ปูนิ่มอันนี้ต้องต้องให้พี่แจ็คจัดการเลย
อันนี้ของโปรดเลยปูนิ่มนี่ชอบมากดูนะ โอ้โหคุณดูดิ เท่าไหร่ครับคุณเคสอย่างนี้
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะโอ้ถูกมากผิวก็ดี
เห็นไหมไม่แพงนะ เออเพราะว่าเขาให้ปูแบบอย่างดีตัวใหญ่เลยอ่ะ
ดูนะฮะ
ปึ๊บเขาให้
ปูอย่างนี้เลย
จริงเชื่อผมคุณไนท์
อร่อยจริง
นะ นะ
อร่อยจริง
อร่อยนะอร่อยเชื่อผมดิถูกปะล่ะ
อร่อยอ่ะ กินครั้งแรกก็คืออร่อยเลยอ่ะ
อ่ะต้องบอกเลยนะครับพี่เคสนะครับร้าน Bubble in the Forest นะฮะเดี๋ยวให้พี่เคสนะครับฝากร้านเลยครับ
ค่ะก็ร้านของเรานะคะ Bubble the Forest Cafe นะคะ เปิดทุกวัน สิบ โมงถึง สาม ทุ่ม แต่ว่าปิดทุกวันพุธค่ะ แล้วก็นะคะเราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย ห้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่สับสนเส้นทางสามารถ add ไลน์ add นะคะ Bubble in the Forest หรือนะคะในแฟนเพจมาสอบถามได้เลยค่ะ
โอเคยังไงก็ฝากด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณเคสมากๆนะครับ Bubble in the Forest ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะร้านที่สามนะครับคุณไอซ์นะครับพี่ก้องครับชื่อร้านว่าเฮียตีแหนมเนืองนะครับเจ้าของร้านเนี่ยรู้สึกจะเหมือนจะเหมือนติดภารกิจอยู่
ครับผม
ครับ
แต่เขาบอกข้อมูลเราหมดแล้วปกติพี่ก้องอ่าแหนมเนืองแหนมเนืองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอาหารสไตล์แบบเวียดนามผักจะเยอะหน่อย
ใช่
ชอบเมนูอะไรครับถ้าสไตล์แบบเวียดนาม
ครับ เนี่ยผมชอบแหนมชอบแหนมเนืองกับก๋วยจั๊บยวนครับส่วนมากจะชอบแหนมเนืองเป็นพิเศษเลย
นี่มีเลย อ่ะเดี๋ยวบอกเลยนะครับว่าเฮียตีวันนี้เขาจัดมาให้เรานะครับก็คือจะเป็น
ใช่ครับ
อันแรกเนี่ยพิซซ่ายวนนะฮะ น่าจะ
พิซซ่ายวนนี่แปลกนะเหมือนเขาจะเอาแป้งกรอบเนาะเอาแป้งกรอบทอดๆนะฮะแล้วมีงาดำนะฮะแล้วก็เอาแบบว่า
ดูเนี่ยดูแปลกๆ ใช่ครับ
หมูยอหมูยอหรือแหนมเนือง
เหมือนเหมือนจะเป็นเมื่อกี้ผมลองชิมไปแล้วเหมือนจะเป็นแหนมเนือง
เป็นไง อ่าแหนมเนืองนะครับแล้วก็มาคลุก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 แล้วก็งานะครับแล้วก็ถั่วแล้วก็มีผักโรยอ่ะคุณตักแล้วชิมดิ
ครับ ลองชิมให้ก่อนเลยนะฮะ พิซซ่ายวน
นี่เฮียตีนี่ร้านเขาอยู่แถวบ้านผมเลยสระบุรีนะฮะอยู่สระบุรี
ผมไม่รู้เขาใช้ซอสอะไรนะหวานๆอยู่ข้างในแต่ว่าอร่อยครับแต่ว่าซอสที่ที่คลุกมากับตัวแหนมเนืองอ่าเหมือนเนื้อของแหนมเนืองอย่างเงี้ยที่เอามาคลุกในพิซซ่ายวนอร่อยมาก
ใช่ นะฮะ
เค็มๆเหมือนหวาน
หรือถ้าแบบเช้าๆเงี้ยบางทีคนที่ชอบจับยวนเนี่ยก็จะชอบซดน้ำนะครับดูเส้นเขานะครับนี่พี่ก้องครับนี่ร้อนๆอย่างนี้นะฮะดูนะฮะนี่หมู
เป่าก่อนเป่าก่อน
ระวังปากพองนะครับ
อืม เย็นฉ่ำ อร่อยมากน้ำซุปอ่ะเขาต้มแบบมีความแบบเอาหมูอ่ะเอากระดูกหมูลงไปอ่ะเพราะว่ากลิ่นน้ำซุปมันดูแบบมีความเป็นแบบโอ้ถ้ากินร้อนๆเนาะแล้วก็บรรยากาศแบบเช้าๆอ่ะดีแหนมเนืองเนี่ยผมแนะนำให้กินตอนเช้าคนแบบอุบลอุดรอะไรเงี้ยเขาจะกินแบบกับไข่กระทะนะเวลาผมไปอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อืม
นะฮะผมชอบกินเปล่าๆพี่พี่ก้องไอ้แหนมเนืองอ่ะชอบกินมันแบบไม่ต้องหั่นเลยแล้วกัดเงี้ย
ผมขอลองแบบเมนู signature ของร้าน
แต่แต่โดยปกโดยปกโดยปกติผมผมกินกับผักอย่างเดียวผมไม่ค่อยกินแป้งเท่าไหร่ครับ
เฮียตีแหนมเนือง
อ๋อ
อืม
คุมน้ำหนักอะฮะหรือว่าอะไร
ก็มีส่วนด้วยครับ ครับผมแต่ชอบกินผักมากกว่า
อืม อืมผักเขาให้มาเยอะมากนะครับทางร้านนะฮะ นี่
รอเราเราจัดการแป้งนิดนึงนะฮะ
ผมเป็นคนชอบแป้งมากตั้งแต่เขามาคุมทีมชาติไทยเนี่ย
นั่นมาดามแป้งฮะ
ใช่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 เออ
เขาเป็นเป็นผู้จัดการแต่ก็ต้องชอบอยู่แล้วโอ้โหมาอย่างนั้น
ใช่ไหมเออคุณแป้งอะ
ช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยครับพี่ก้องอ่าบรรยากาศทีมช่วงนี้เป็นไงฮะเห็นว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อย
ก็ก็โอเคครับช่วงนี้ก็โอเคได้นักเตะต่างชาติกำลัง ทำผลงานได้ดีแล้วก็แบบเหมือนเข้าขากันในทีมนะพวกเนี้ยครับ
ๆครับพี่พี่ก้องผมถามต่อนิดนึงคือตอนนี้เหมือนกับว่าขุมกำลังของชลบุรีอ่ะดูจะใหญ่แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ดาวรุ่งแล้วเรื่องการแย่งตำแหน่งในทีมอะไรเงี้ยโอ้โหดูเดือดไหมพี่ก้อง
โอ้สนุกครับสนุกเลยเพราะว่า ถ้าเกิดคุณไม่ดีแมตช์หนึ่งคุณก็อาจจะตกไปนั่งเป็นตัวสำรองอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ทุกคนก็พยายาม ต่อสู้กันเพื่อตำแหน่งตัวจริงกันสนุกเลยครับ
อืม
ตั้งแต่ชลบุรีขายรีซอร์ไปนี่ดีขึ้นไหมครับ
จริงๆจริงๆรีซอร์ไม่รู้ว่าเขาเก็บกดอะไรก็ซ้อมบอลก็พูดอยู่คนเดียวเลย
<laughs> โดนแล้วโดนโดนโดนแซวแล้วโดนแซวแล้ว
บางทีบางทีพูดจน พูดจนน่ารำคาญนะ
อะไรนะ
พูดจนน่ารำคาญนะพี่
อ่าพี่แล้วถ้าสมมุติว่าชลบุรีเจอเมืองทองที่ผ่านมาเงี้ย กดดันไหมเฮ้ย
มัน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 ก็นิดนึงแหละเพราะว่ามันเป็นทีมที่แบบเหมือนเป็นคู่แข่งกันมายาวนานอะไรพวกเนี้ย ต่างคนมันก็ต่างอยากชนะ
อืม
แต่ว่ากลับมาที่แหนมเนืองคือตอนนี้เรากินแบบเพลินเลยคุยกับพี่ก้องนี่คือหยิบใส่ปากไม่หยุดเลย
เออเป็นไง อร่อยจริงพี่ก้องนะถ้าพี่ก้องมีเวลาแบบว่าผ่านไปสระบุรีนะครับก็ เฮียตีนะครับแหนมเนืองนะฮะเป็นอะไรที่เมนูแบบว่า
ครับผม
แหนมเนืองเขาเนี่ยอร่อยมากๆนะครับตัวซอสนะครับผมแล้วก็
จับยวน
จับยวนนะครับผมยังไงก็ฝากร้านเฮียตีแหนมเนืองด้วยนะครับอยู่แถวสระบุรีนะฮะก็วันนี้ขอบคุณเฮียตีด้วยนะที่ส่งอาอาหารมาให้เรานะครับผมตลาดนัด
ครับ
Changsuek นะครับขอบคุณนะครับเฮียตี
ขอบคุณเฮียตีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับคุณไอซ์นะครับพี่ก้องนะครับและนี่คือร้านที่สี่นะฮะ
ครับผม
ครับ
เป็นสไตล์แบบโรงแรมแถว
สุขุมวิท
สุขุมวิทผมได้มีโอกาสไปชิมแล้วที่นั่นนะฮะแต่อันนี้เอาใจพี่ก้องนิดนึงเพราะว่ามีอาหารใต้ด้วย
ใช่
นะครับชื่อร้านก็คือ Bangkok Marriott Marquis Queen Park นะครับผมเราอยู่กับเชฟก๊อฟนะครับสวัสดีครับเชฟก๊อฟ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
นี่ค่ะ
วันนี้ มีอาหารใต้มาด้วยเมื่อกี้คุณคุณก้องบ่นว่าอยากทานอาหารใต้นะฮะ
ใช่ครับ ชอบครับปกติผมชอบอาหารใต้ผมเป็นคนใต้ครับ
นี่
ค่ะ
อืม
ทาง Marriott วันนี้จัดอาหารเมนูอะไรเด็ดๆมาให้เราครับพี่
วันนี้เราก็จะมีเป็นเมนู signature นะคะของห้องอาหารก็จะมีซี่โครงอบข้าวคั่วหมูน้ำจิ้มแจ่วนะคะอันนี้เราใช้ซี่โครงในส่วนของเป็นซี่โครงหมูเลี้ยงปลอดสารอินทรีย์ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็มาหมักน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ไปย่าง
น้ำจิ้มแจ่ว
หอมกำลัง
นี่นะฮะ
แล้วก็มีแกงเหลืองปลาเก๋าแล้วก็ใส่กานทูนนะคะ
ครับ
ฮะ
มีหลนหมูสับปลากุเลาค่ะแล้วก็สตอผัดกุ้งหมูสับอันนี้
นี่ ต่อผัดกุ้งฮะ
กะปิเราใช้กะปิคองโคนเลยนะคะค่ะ
ครับ
แล้วก็มียำใหญ่ยำใหญ่ใส่สารพัดอันนี้ก็คือเป็นเมนูที่เชฟเลือกส่วนผสมที่เชฟชอบแล้วก็ใส่มาเป็นเป็นยำตัวนี้ค่ะ
ครับห้องอาหารคือราคาแต่ละจานประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทค่ะ
อื
อืม
ม
ฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกพี่ก้องเนาะบางทีถ้านักเตะนะครับทีมไหนเนี่ยอยากจะไปพักทางโรงแรม Marriott นะครับก็สามารถ เลือกไปทานห้องอาหารที่อ่าเชฟก๊อฟบอกได้นะครับผมนะฮะ
อยู่อยู่แถวไหนนะครับอยู่แถวไหนครับน่าสนใจมากเลยครับ
อยู่ซอยยี่สิบสองค่ะสุขุมวิทยี่สิบสองค่ะ
นี่สุขุมวิทยี่สิบสอง
เลี้ยวเข้ามาเจอโรงแรมแบบใหญ่มากค่ะ
โอเคครับ
อ่า
โอเคครับขอบคุณ
เปิดทุกวันใช่ไหมครับเชฟก๊อฟ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มชิมนะครับให้
ครับ
ได้เลยค่ะ
พี่ก้องนะครับดูนะฮะว่าแต่ละเมนูเป็นยังไงนะครับ
ผมขอลองซี่โครงกัน
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
อืม
ลองเลยค่ะซี่โครงนี่คือแบบฉ่ำมาก
ใช่ครับคือผมกำลังบอกว่าหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ชามเลย ล้างมือนะบอกบอก
ฉ่ำแล้วหยดเลยอ่ะ อื้อหือ นุ่มมากกัดทีเดียวแบบขาดเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นเมนูที่แบบทุกคนที่มาเนี่ยคือต้องสั่งเมนูนี้เลยค่ะถ้าไม่สั่งเมนูนี้คือมาไม่ถึงห้องอาหารจริง
ดูอื้อหือดูเนื้อ มาบเข้าไป ต้องเคี้ยวเสียง
ๆดีใช่ไหมคะดีดีใช่ไหมพี่
ดีมาก
ดีมากครับพี่ก้องอยากให้มาลอง
แจ๊ค
อร่อยจริงเพื่อ
ตอนนี้ผมอยากลองมากเลยเนี่ยผมไม่ไหวแล้ว
<laughs>
มาอีกเมนูหนึ่งนะครับผมอยู่ตรงด้านหน้าผมเลยรู้สึกจะมีน้ำราดด้วยอันนี้คืออะไรครับเชฟ
อันนี้จะเป็นน้ำยำสูตรพิเศษของเรานะคะ ส่วนตัวน้ำพริกเผาเนี่ยเราก็จะเป็นน้ำพริกเผาเราทำเองเป็น handmade ในในครัวนะคะ แล้วก็ตัวน้ำซอสก็จะผสมมาดีแล้ว
อืม
แล้วก็ คลุกลงไปกับสลัดเลยค่ะ แล้วก็ทานคู่กับมีปูนิ่มทอด แล้วก็เนื้อปูค่ะ อันนี้ความพิเศษอยู่ที่ตัวน้ำซอสด้วย
อืม
แล้วก็ตัวส่วนผสมข้างในเชฟเพิ่มตัวมันแก้วเพิ่มความกรุบกรอบ แล้วก็ทานแล้วจะได้ feeling แบบความสดชื่น มีเปรี้ยว มีหวาน มีเค็มนิดๆ แล้วก็มีความเข้มข้นมาจากเนื้อปูด้วย
คุณเอ้ย
ทานแล้วจะได้ประสาทสัมผัสหลายอย่างค่ะ
นี่ครับ
จานนี้เท่าไหร่ครับเชฟ
จานนี้อยู่ที่สามร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
ที่เชฟบอกมีเปรี้ยวมีครบรส
มีครบรสพอดีเลยค่ะ แต่ว่าทานไปกับปูนิ่มก็มีความหวานมีความมันกรอบนิด
อร่อยมาก
เอาเลยผมเชื่อ
ๆหอมด้วย
อ่ะเมนูอื่น
เมนูอื่นอันนี้เป็นกุ้งใช่ไหมครับกุ้งผัดสตอ
อาหารใต้ เป็นซอสกุ้งค่ะอันนี้นี่คือ
ตอผัดกุ้งเหรอครับ
คุณไอซ์ระหว่างกำลังชิมนี่ผมอดใจรอไม่ไหวแล้ว
ไปก่อนเลยพี่แจ็ค
อ่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
สตอนี่เชฟสั่งตรงมาจากสุราษฎร์เลยนะคะสตอ
มาจากสุราษฎร์
มาไกลมากใช่ใช่มีความเข้มข้นแล้วก็ความหอมกำลังกำลังดีแล้วเชฟแกะผ่าครึ่งแล้วก็เอาตรงที่มีความขมมาออกไปหมดแล้ว
เป็นไงฮะ อร่อยไหมสตอสตอที่เข้ามาจากสุราษฎร์เลยนะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
<laughs> คืออันไหนอร่อยจริงไม่จริงเนี่ยดูการไหลต่อของพี่แจ็คนะฮะคือถ้าเขาหยุดไม่ได้นั่นคือ <laughs> คืออร่อยจริงๆนะ
อืม
ผมผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมได้รับรู้ถึงความอร่อยออกมาถึงนี่เลยครับ
ใช่ คืออันไหนที่ตักต่อนี่คืออร่อยจริงๆนะครับ
พี่ก้องเด็ดจริงอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไอ้แกงปลาอะไรนะครับปลาเหลืองนะครับปลาเก๋าเหลือง
ปลาเก๋าใช่ไหม
แกง แกงเหลืองปลาเก๋าค่ะแล้วเราใส่เป็นผักเป็นการทูนค่ะจะมีเขาเขาเขาจะมีความอมอมน้ำน้ำแกงเข้าไป
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูตรพิเศษเลยตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหแค่ปลาเก๋าก็คุ้มแล้วชิ้นใหญ่มากนะฮะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
แล้วตัวเนี้ยห้องอาหารของเราอ่ะจะเน้นเป็นพิเศษก็คือพริกแกงทุกตัวเราทำทำเองนะคะเป็น handmade ทั้งหมดจะไม่ได้สั่งจากร้านข้างนอกเข้ามาเลยของเราคือเน้นความสดใหม่ให้ลูกค้าจริง
ถ้าพี่ก้องมาลองนะติดใจอ่ะ
จริงผมบอกได้เลยนะครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองแน่ครับ
ได้นะครับ
ติดใจอ่ะ
ๆได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ถ้า ยังไงให้เชฟก๊อฟนะครับฝากร้านเลยครับผม
ก็ฝากห้องอาหารสยามทีรูมด้วยนะคะอยู่ที่โรงแรมแบงคอกมาริออทมาคีควีนปาร์คนะคะห้องอาหารของเราเปิดเก้าโมงถึงสองทุ่มยังไงเชิญนะคะแล้วก็มีสั่งออนไลน์ได้ทุกช่องทางอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ถ้ายังไงใครอยากไปทานนะครับ
ได้ค่ะ
Bangkok Marriott Marquis Queen Park นะครับผมนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับเชฟก๊อฟมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคร
ได้ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ
อ่ะนะครับก็สี่ร้านเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
happy นะ
ดีทุกร้าน
ชิวๆไหมปกติเป็นคนกินเก่งไหม
กินไม่เก่งแต่ผมเลือกกินถ้าไหนอร่อยปุ๊บคือซัดยาวเลย
โอ้โหแต่สี่ร้านคุณก็ซัดหมดเลยแสดงว่าอร่อยนะฮะ
<laughs> อิ่มเลยฮะ
<laughs> พี่ก้องนะครับวันนี้เป็นไงฮะได้มาพูดคุยกับพวกเรานะครับผมตลาดนัด Changsuek รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็รู้สึกสนุกดีนะครับ แล้วก็เหมือนเราก็ได้ช่วยโปรโมททั้งสี่ร้านด้วยก็ก็แฟนบอลคนไหนที่ผ่านไปแถวนั้นก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ผมก็ ขอให้ทุกคนสู้แล้วก็กลับมาขายดีๆนะครับ
อืมนี่
ครับผม
นะฮะคุณก้องนะครับและผมชอบมากๆนะตลาดนัด Changsuek เนี่ยคือผมต้องขอขอบคุณนะครับเครื่องดื่มตาช้างมากๆนะฮะที่แบบว่าเปิดโอกาสนะครับผมให้เรามีรายการดีๆแบบนี้รวมถึงให้แบบว่าเราช่วยเหลือร้านค้าที่
ครับ ใช่
มาโปรโมทนะฮะและให้รวมถึงพี่ๆนักเตะทุกคนได้มาพูดคุยกับเราฝากฝากร้านต่างๆผมเชื่อว่าอะไรที่ตอนนี้เราช่วยกันได้เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่เนาะ
ครับ ก็ต้องช่วยกันครับ
อย่าลืมนะครับพี่ก้องครับรวมถึงนักเตะทุกคนนะฮะรวมถึงพวกเราด้วยก็คือต้องเล่นไม่เลิกครับผมแน่นอนนะครับตลาดนัด
ใช่ งั้นไม่เลิก
Changsuek ของเรานะฮะก็อย่าลืมนะครับผมทั้งสี่ร้านนะฮะก็ไปอุดหนุนกันได้เยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ก้องเกิกฤทธิ์นะครับวันนี้ก็ต้องขอให้พี่ก้อง
ใช่
เอาชัยชนะกลับมาฝากแฟนบอลชลบุรีให้ได้นะครับผมขอบคุณนะครับพี่ก้องครับ
ขอบคุณครับพี่ก้อง
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ครับตลาดนัด Changsuek นะครับผมและคุณไอซ์ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ